การฉีดตัว HArmonyCa หรือว่าโปรแกรม HACA นะคะ มีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะ หมอสรุปง่ายๆแบบนี้ค่ะสำหรับข้อดีนะคะ อย่างที่หลายคนทราบกันผลลัพธ์ของเขาเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ถึง สอง อย่างก็คือได้ในเรื่องการเติมเต็ม และการปรับปรุงคุณภาพผิวค่ะ นั่นแปลว่าใครที่มีปัญหาที่อยากแก้ไขนะคะ ทั้งในเรื่องของ volume เอง แล้วก็อยากได้งานผิวไปในคราวเดียวกันเนี่ยการฉีด HACA ก็จะตอบโจทย์ ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการทำการรักษาด้วยกลุ่ม HACA นะคะ ให้ผลลัพธ์การรักษาเนี่ยยาวนานอยู่ในช่วง สองถึงสาม ปีเลยทีเดียว นั่นแปลว่าใครที่ไม่อยากทำซ้ำบ่อยๆนะคะ การฉีดตัว HACA เนี่ยก็จะช่วยทำให้คนไข้ไม่ต้องเข้ามาเติมเข้าคลินิกบ่อยๆนั่นเองค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าก็ต้องมีข้อเสียแบบเดียวกันนะคะ ก็คือใครที่อยากได้ผลลัพธ์เพียงแค่อย่างเดียว คืออยากเลือกได้ volume อย่างเดียว หรือว่าอยากได้เรื่องการปรับปรุงคุณภาพผิวอย่างเดียว การฉีดตัว HACA เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เพราะเขาได้ถึง สอง อย่างนะคะ หรือนะคะต้องบอกว่าถ้าใครเนี่ยที่ถนัดนะคะอยากฉีดบ่อยๆ ฉีดซ้ำๆ ตัวโปรแกรมการฉีดรักษาด้วย HACA เนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์คนไข้ในกลุ่มนั้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของจุดฉีดตัว HACA เองเนี่ยมันมี area ในการรักษาเนี่ยที่ไม่ได้สามารถทำการรักษาได้ทุกจุดนะคะ ดังนั้นนะคะก็ต้องให้คุณหมอที่ทำการรักษาเนี่ยช่วยประเมินก่อนว่าจุดไหนนะคะที่สามารถทำการรักษาด้วยโปรแกรม HACA ได้นั่นเองค่ะ